อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ ใช้งาน นะครับ เว็บที่ชื่อว่า Tinker Cad นะครับ นะครับ Tinker Cad นะครับก็คือเป็นการใช้ เป็น Emulator นะครับ เกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้านะครับ แล้วก็ arduino นะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างผมวาดเอาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ทำงานนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยที่ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เดือนมิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีไมมี micro:bit กับ arduino นะครับ มี controller ให้สองตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ใช้อะไรนะครับ นะครับ แล้วก็มีพวกมอเตอร์ พวกเซนเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงว่า วงจรไฟฟ้าเบื้องต้นเลยครับ นี่ พอเรากด run ตรงนี้ ไฟก็ติดนะครับ ผมขอ เอาใหม่เลยแล้วกัน นะครับ นะครับ เดี๋ยวขอลบ ขอลบงานเก่าออกไปก่อนนะครับ ถ้าเราพูดถึง เรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับ เอาแน่นอนว่าเรื่องของไฟฟ้ามันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ การวาด การวาด สายไฟโค้งไปโค้งมาใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าเราจะใช้เราก็ใช้ breadboard นะครับ ตรงนี้ครับ breadboard ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่คือ breadboard breadboard ก็ ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเอาเมาส์เลื่อนไป ตรงนี้นะครับ ข้างในอ่ะมันจะเป็นโลหะที่เชื่อมต่อกัน หนึ่งแถวก็จะเป็นหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือ ก็คือตรงนี้จะเหมือนสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงกลางนี้เขาจะไม่ข้ามมา จะมีแค่นี้นะครับ ตามจุดไฮไลท์เขียวๆที่ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ด้านข้างนี้ จะเป็นแนว แนวยาวนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นแนวสั้นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าอยากจะให้เขาเชื่อมกัน เราก็เอาสายไฟปักลงไปแบบนี้นะครับ ปักลงไปนะครับ ก็จะอุปกรณ์จะเป็นรูปสาย จะเป็นสายไฟที่จะเป็นหัวเข็มนะครับ แล้วก็ทิ่มลงไป นะครับ ถ้าผมปักไปแบบนี้ แถวที่หกกับแถวที่เจ็ดเนี่ย จะถูก จะเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวกันแหละนะครับ ปึ๊บ เอาออกก่อน ตัวนี้ก็คือเอาเมาส์คลิกเข้าไปธรรมดานี่แหละเดี๋ยวเมาส์คลิกเข้าไป นะครับพอพูดถึงพลังพลังงานไฟฟ้าอย่างแรกที่ต้องพูดถึงก็เราจะได้ถึงอะไรหลอดไฟ แล้วก็แบตเตอรี่ นะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนแบตเตอรี่นะก็ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ครับก็มีสองแบบมีสามแบบนะครับมีถ่าน นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นถ่าน เอ เอ นะครับ ถ่านเก้าโวลต์แล้วก็ถ่านกระดุมนะครับ ซึ่งไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับเรามาดูที่โวลต์แล้วก็ แอมป์ที่มันปล่อยออกมาดีกว่า อ่าอันนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะหมุนเราก็สามารถไปที่ทางนี้ได้นะครับ หมุนได้ไหมทางนี้หมุน อ่าไม่ใช่อันนี้ undo นะครับผิดอัน อ่าเนี่ยครับ เราสามารถหมุนได้นะครับ ปึ๊บ พอเอาเมาส์ไปจิ้มตรงนี้ตรงนี้เป็นขั้วบวก positive จะเป็นบวก negative จะเป็นลบ นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาถ่านกี่ก้อนนะครับ หนึ่งก็ถ่านก้อนหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์สองก้อนก็เป็นสามโวลต์ใช่ไหมเออนะครับ อ่ะเราลองใส่สายไฟดูนะครับ ปึ๊บ เอ้ยใส่ หลอดไฟดูนะครับหลอดไฟอันนี้ นะครับก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอดที่เป็นไฟสีแดงๆซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้ม อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันให้มันเหมือน ดูเป็นดูไม่ถ่ายเท่าไหร่ครับ ก็ ตรงนี้นะครับ anode ก็จะเป็นขั้วบวก เราจับขั้วบวกลากไปตรงนี้ นะครับ ตรงนี้สายไฟตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนจริงๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อ่าไม่ขึ้นไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนสีก็แล้วกันตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับลากไปนะครับเห็นไฮไลท์ขึ้นมาใช่ไหมครับอ่า ซึ่งจริงๆตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนตรงไหนวะหรือตรงนี้ อ่านี่ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้เปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะครับ นะครับ แต่โดยมากแต่โดยมาก สายไฟจะใช้ขั้วลบจะใช้สีดำนะครับแล้วก็ขั้วบวกจะใช้สีแดงนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้ถ้าเลือกถ้าของจริงๆหาไม่ได้จริงๆก็ก็ให้มันเป็นคนละสีกัน นะครับพอกดลงตุ้ม นะครับเนื่องจากว่าไฟหลอดอันนี้ กำลังไฟน่าจะไม่ถึง นะครับทีนี้เราก็ ลบออกไปเส้นหนึ่ง นะครับเอา resistor มาใส่ resistor นี่คือตัว R นะครับเป็น ตัวต้านทานนะครับ ผมปักไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกตรงนี้ก็มาใส่ที่ท้าย resistor นะครับ นี่ไฟก็จะวิ่งไฟก็จะวิ่งเข้าไป resistor แล้วก็เข้านี่แล้วก็ออกมานี่นะครับ อ่ะ ไม่ระเบิดแล้ว ไม่ตู้มแล้ว ได้หลอดไฟแล้วนะครับ เอ๊ะ เราจัดให้มันสวยๆหน่อยเอาไว้ริมๆนะครับ ขั้ว ขั้วลบนี่เราอาจจะปักไว้นี่ก็ได้ เห็นไหมเขาเขามันจะมีเขียนบวกกับลบอยู่นะครับ อ่ะ แล้วก็เอาขั้วบวกตรงนี้ไปปักใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขั้วลบตรงนี้มาปักตรงนี้นะครับ อ้าวผิดผิดขั้วลบ stop ก่อน โทษทีครับ ใส่ผิดเส้นตรงตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็นได้วงจรอันที่หนึ่งครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ต่อมาถ้าพูดถึงก็จะเป็นปุ่มสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่นี่นะครับ สวิตช์นี่ก็คือเอาไว้คั่นนะครับแต่สวิตช์ของตัวโปรแกรมนี้คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ เชื่อมกันนะครับนี่ จะเห็นว่ามี หนึ่ง เอ กับ สอง เอ นะครับ หนึ่ง บี กับ สอง บี ก็คือ ก็คือฝั่งนี้จะคู่กันนะครับ ก็คือไปคั่นกลางระหว่างวงจรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาขั้วลบนะครับ ขั้วลบนะครับ ย้าย อุ้ย ย้ายไปปักที่สวิตช์ตรงนี้แทน ปึกนะครับ แล้วก็ที่สวิตช์เนี่ย ก็เอามาใส่ที่ แอล อี ดี ตรงนี้แทนนะครับ เอาสตาร์ท แล้วกดอ่ะ โทษทีผิดผิดนะครับโทษทีผิด อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้เดี๋ยวนะ ผมขอแก้นิดนึงนะครับ นะครับ จะงงที่สีของเขาเนี่ยแหละนะครับ อ่ะ อันนี้นี่ขั้วบวกวิ่งไปนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ ไปเจอกับสวิตช์นะครับ แล้วก็ค่อยกลับมานี่ครับ พอกดรันปุ๊บ อ่ะ เมื่อเรากดปุ่มที่สวิตช์ไฟก็จะติด พอปล่อยสวิตช์ก็จะดับนะครับ เพราะตรงนี้ ตรงนี้ข้างในก็จะเป็นเหล็กโลหะสองชิ้นต่อกันนะอ่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นฝั่งของ อ่า แอล อี ดี นะครับ ทีนี้ผมใส่คืนก่อน อ่า ทีนี้มันจะมีอย่างอื่นอีก เช่น อ่า ตัวนี้นะครับ photo เอ่อ potentiometer เป็นตัวปรับค่าแบบ อ่า ปรับค่าความต้านทานนะครับ แบบปรับค่าได้นะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆเมื่อกี้นะครับ แต่ผมเอาขั้วลบ เอาขั้วลบนะครับ ใส่ลงไปที่ตรงกลางนะครับ เป็น wiper นะครับ แล้วก็ terminal สอง ก็มาตรงนี้นะครับ กด start นี้ผมลองปรับตรงนี้ อ้าว เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ สงสัยจะผิด สงสัยจะผิดช่องนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับ อันนี้ครับ terminal หนึ่งกับ wiper นะครับ พอผมเร่งนะครับ อ่า นะครับ พอผมปรับดาวความต้านทานต่ำ พอความต้านทานต่ำ ไฟ ไฟก็จะเข้มนะครับ พอปรับความต้านทานสูงขึ้น ไฟก็จะดับนะครับ เพราะว่าตรงนี้ความต้านทานมันสูงขึ้น สูงจนกระแสวิ่งไปไม่ถึงแล้ว ไปไม่ได้ครับ ก็เลยดับนะครับ นี่นะครับ เป็นการจูนคลื่นนะครับ แต่นี้เป็นการจูนไฟฟ้านะครับ นี่นะครับทีนี้ด้วยด้วยหลักการแบบคล้ายๆแบบเมื่อกี้ครับ เราสามารถทำเป็นจะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาไปเอาขั้วลบไปปักไว้ที่เดิมก่อนนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า photo resistor นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า แอล ดี อาร์ นะครับ อันนี้ ซึ่งตัวเนี้ยปุ๊บ ถ้าเราเล่นตรงเนี้ย เขาจะเขาจะค่าค่าของค่าของตัว R เขาจะปรับตามแสง จากเมื่อกี้เมื่อกี้มันปรับตามอะไรอะปรับตามที่เราหมุนใช่ไหมแต่อันนี้จะปรับตามค่าแสงนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่ม อันนี้ อันนี้ต้องมี R มาช่วยด้วยนะครับ ปัก R ไว้นี่นะครับ อ่า นะครับ ก็เอาขั้วลบไว้ตรงนี้นะครับ ขั้วบวก อ่ะ อันนี้ขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็เข้าขาข้างหนึ่ง อันนี้ไม่มีบวกลบนะครับ มันมีแค่ terminal หนึ่ง terminal สอง นะครับ เราก็เราใส่ R เนี่ยเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้ คือจริงๆแล้วคือมันให้ให้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นไฟบวกแหละนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้อ่าตรงนี้มี R กั้นกั้นกระแสไฟไปไงนะครับตรงนี้ R ตัวนี้ก็จะรับขั้วบวกมานะครับ นะครับ แล้วตรงระหว่าง R กับตัว เอ่อ photo เนี่ย photoresistor เนี่ยครับ ก็เราขอใช้เป็นสีเขียวนะครับ เป็น เป็น สัญญาณส่งไปที่หลอด แอล อี ดี แบบนี้ ปึ๊บ ไหนลองดูกัน นะครับ พอไฟสว่าง อ่า เห็นไหมครับ พอไฟ พอไฟมันเริ่มสว่างครับ เขาก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อกระทบกับแสงหรือสีขาวนะครับ นะครับ ไอตัวนี้ก็จะไฟ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ เออ แล้วถ้าเราเปลี่ยน เรา เราเปลี่ยนเป็น เป็นขั้วลบแล้ว เดี๋ยวลองดูสิ อันนี้ขอลองนะครับ ลอง อ่า ตรงนี้ถ้าสมมติว่าตรงนี้มี มีไฟขั้วลบเข้าตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า อ๋อ ตัวนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้ไฟ ไฟของอันนี้มันก็เลยครบรอบแล้วนะครับ ถ้าเราเอาไฟจากขั้วลบไปไว้ ไปส่ง ส่งไปตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ผลคล้ายๆเมื่อกี้นะครับ อ่ะ อันแรกก็ถูกแล้ว ต้องเอา ต้องเอามาจากตรงนี้นะครับ ค่าของเซนเซอร์ติด ค่าของเซนเซอร์อยู่ อยู่ อยู่ระหว่างไอ้นี่นะครับ ตัว R กับตัว photoresistor นะครับ แล้วก็เอาเข้านะครับ ปึ๊บ นะครับ เนี่ย ค่า ค่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามค่าแสงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนนะ ถ้าเราเอาเข้าค่าบวกล่ะ แล้วเอาจะเป็นไงนะครับ แล้วอันนี้ อันนี้ลบไว้นี่นะครับ อ่า จะได้ผลกลับกันนะครับ อันนี้ผมสลับนะครับ เอา เอาตัว R นะครับ เมื่อกี้ R อยู่ที่ anode อยู่ที่ขั้วบวกนะครับ ย้าย ย้าย R ไว้ที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ไอ้ไฟเนี่ยวิ่งเข้าไปที่ขั้วบวกตรงนี้แทนนะครับ ก็จะได้ผลกลับกันนะครับ ก็คือถ้า ถ้าไฟสว่างนะครับ แอล อี ดี จะดับนะครับ แต่ถ้ามืด แอล อี ดี จะติดนะครับ ก็คือประยุกต์ใช้ได้สองอย่างก็คือ ถ้า ถ้าอันนี้ อันนี้คือไฟสว่าง ไฟสว่าง แล้วไฟติด พอมัน พอมันมืด มืด มืดถึงจะไฟติดนะครับ แต่ถ้าเราย้าย ย้ายวงจรเป็นแบบนี้นะครับ แค่แค่ขยับกลับขั้ววงจรเท่านั้นเอง นะครับ พอย้ายวงจรไปแบบนี้ นะครับ ย้ายวงจรแบบนี้อ่ะ ก็จะ ติดต่อมีไฟ มีไฟไปกระตุ้นแล้วมันถึงจะติดอ่ะอันนี้สลับสลับขั้วกันนะครับ ซึ่งซึ่งเวลาใช้งานจริงๆเราก็เราน่าจะใช้แบบนี้มากกว่าใช่ไหมอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาไฟไปกระตุ้นที่ขั้วบวกตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นอันนี้จริงๆแล้วเป็นขั้วลบต้องเป็นสีดำนะครับ อ่ะพอ พอพอมืดนะครับ มันจะไฟติด ถ้าสว่างก็จะไฟดับ นะครับ อันนี้ก็อาจจะเอาไปดัดแปลงได้หลายอย่างนะครับ จะสังเกตว่าเราจะไม่ได้เขียนโค้ดอะไรสักตัวเลยครับ อันนี้เราใช้การเชื่อมวงจรแล้วก็ การใช้ค่า R นะครับ สลับไปสลับมาเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองเล่นดูครับ อ่า แล้วเดี๋ยว คราวหน้าอาจจะมาเล่นอย่างอื่นต่อนะครับ กับตัว Tinker Cad นี้นะครับ สวัสดีครับ อ้าว ไฟเสียแล้วอัดตั้งนาน